สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว ลูมแบนด์ที่เราขายกันนะ โอเค อย่างแรกก็จะเป็น อย่างเงี้ยเป็นสีนี้นะ แล้วเวลาไปอยู่ที่มืดมันก็จะเรืองแสงได้ เป็นสีม่วงนะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็น สีเหลืองเรืองแสงได้เวลาอยู่ที่มืดเหมือนกันเลยห้าสิบบาทเหมือนกัน แล้ว อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้านะ ก็เรืองแสงในที่มืดแล้วก็ ห้าสิบบาทเหมือนกัน ค่ะ ต่อไป ก็จะเป็นอันนี้นะคะเหลือเหลืออันเดียวแล้ว ก็จะเป็น เวลาอยู่ที่ที่มีแสงอ่ะก็จะเป็นสีม่วงจะจะกลายเป็นสีม่วงนะ แล้วก็ขายห้าสิบบาทนะ ต่อไป ก็จะเป็นพวกนี้ อันนี้เราขายยี่สิบบาทนะเป็นตะขอที่เอาไว้เกี่ยวเวลาถักเสร็จแล้วอะ ยี่สิบบาทนะ ส่วนอันนี้ ก็ อันนี้ก็ขายคู่กับอันนี้นะ ห้าสิบบาทนะสองอันนี้ห้าสิบบาท ขายคู่กันนะ แล้วอันนี้ก็ อันนี้สิบบาทนะคะ เป็นแต่งสวยงาม ค่ะ ของที่เราขายก็มีเท่านี้นะคะอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะบ๊ายบาย